เขาเปลี่ยนการจู่โจมทางจิตให้กลายเป็นดาบ เขาตั้งใจจะโจมตีเข้าไปที่ทะเลแห่งสติปัญญาของท่านผู้ทรงเกียรติแห่งยอดเขาเทียนสูโดยตรง การโจมตีทางจิตแบบนี้รุนแรงยิ่งกว่าการทำร้ายร่างกายซะอีก หากเกิดความผิดพลาดเพียงนิดเดียว สติสัมปชัญญะของผู้นั้นจะถูกทำลายจนดับสูญ ไม่เหลือแม้แต่เถ้าถ่าน
เจ้าอยากจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ดาบคลั่ง เข้ามาเลย
มาดูกันว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน ดาบคลั่งนั่นบ้าสมชื่อจริงๆ เขาทำให้ท่านผู้ทรงเกียรติแห่งยอดเขาเทียนสูถึงกับเลือดออกทางทวารทั้งเจ็ด น่ากลัวอะไรอย่างนี้ กล้าดียังไงที่ผู้ทรงเกียรติแห่งยอดเขาเทียนสูมาข่มเหงศิษย์ขอบเขตลมปราณยุทธจากยอดเขาเทียนเสวียน เจ้าช่างไร้ยางอายและเป็นความอัปยศของจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ยิ่งนัก หากข้าไม่เห็นแก่ว่าเจ้าเป็นคนของจักรวรรดิ วันนี้ข้าคงปลิดชีพเจ้าไปแล้ว ยอดเขาเทียนสูต้องการจะทำอะไรกันแน่ ไปเรียกเทียนสูจือมาคุยกับพวกเรา เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติพอ นอกจากเรื่องข่มเหงลูกศิษย์จากยอดเขาเทียนเสวียนแล้ว เจ้าก็ไม่มีดีอะไรเลย
ดาบคลั่ง เจ้าทำลายพลังจิตของข้า
ช่างเป็นคนบ้าที่อารมณ์ร้ายจริงๆ หากเขาถูกยั่วยุ เขาอาจจะกล้าสังหารผู้ทรงเกียรติแห่งยอดเขาเทียนสูเลยก็ได้ หลินเฟิงโชคดีจริงๆที่ได้รับการดูแลจากดาบคลั่ง หากไม่มีการคุ้มครองจากผู้ทรงเกียรติท่านนี้ เขาคงถูกพวกลูกศิษย์ยอดเขาเทียนสูจับตัวกลับไปแล้ว
เจ้าพูดถูก เขาพยายามปกป้องหลินเฟิงอย่างเต็มที่ แม้จะต้องเป็นศัตรูกับยอดเขาเทียนสูก็ตาม แถมยังไปไกลถึงขั้นทำให้ผู้ทรงเกียรติได้รับบาดเจ็บอีกด้วย
ดาบคลั่งพูดถูก เจ้าไปบอกให้เทียนสูจือมาที่นี่ด้วยตัวเอง ไม่อย่างนั้น วันนี้คนของยอดเขาเทียนสูทุกคนจะต้องอยู่ที่ยอดเขาเทียนเสวียนแห่งนี้ พวกเจ้ามาล้อมโถงหลักของยอดเขาเทียนเสวียนโดยไม่มีเหตุผล หนึ่งในผู้ทรงเกียรติถึงกับใช้พลังจิตโจมตีลูกศิษย์ของข้า ช่างน่าประทับใจเสียจริง หากเทียนสูจือไม่มีคำอธิบายที่เหมาะสมแล้วก็ พวกเจ้าทุกคนจะต้องอยู่ที่ยอดเขาเทียนเสวียนในวันนี้
นั่นสิ ผู้ทรงเกียรติกลับใช้พลังจิตโจมตีหลินเฟิงที่อยู่เพียงขอบเขตลมปราณยุทธ ความอดทนที่ยอดเขาเทียนเสวียนมีให้มาตลอดคงทำให้พวกเจ้าได้ใจจนทำอะไรไม่ยั้งคิด หลินเฟิงนำเหล่าศิษย์จากยอดเขาเทียนเสวียนเข้าไปในแดนลับ และได้รับศิษย์ที่มีพรสวรรค์มากมายมาสืบทอดสายเลือดของยอดเขาเทียนเสวียน แถมแต่ละคนยังได้รับสมบัติล้ำค่า ด้วยความสามารถแต่กำเนิดที่ไร้กาจของพวกเขา พวกเขาจะต้องเติบโตขึ้นจนแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้แน่นอน นี่คือสัญญาณการรุ่งเรืองที่กำลังจะมาถึงของยอดเขาเทียนเสวียนอย่างไม่ต้องสงสัย วันนี้เราจะประกาศให้จักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ได้รับรู้ว่า ยอดเขาเทียนเสวียนจะไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยอีกต่อไป เจ้า พวกเจ้ามันพวกชอบรังแกคนอื่น พวกเราเนี่ยนะชอบรังแกคนอื่น ความจำเจ้านี่แย่จริงๆ ข้าสงสัยเหลือเกินว่าใครกันแน่ที่เข้าใจผิดว่าความเงียบของเราคือความอ่อนแอ จนคิดว่าจะรังแกคนของยอดเขาเทียนเสวียนได้ตามอำเภอใจ สถานการณ์ในตอนนี้ช่างแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้คนจากยอดเขาเทียนสูต่างหยิ่งยโสและอวดดี คอยแต่จะรังแกยอดเขาเทียนเสวียน วันนี้ ผู้ทรงเกียรติทั้งสามท่านของยอดเขาเทียนเสวียนต่างปรากฏตัวออกมาเพื่อปกป้องหลินเฟิง นี่แหละคือจิตวิญญาณที่แท้จริงของยอดเขาเทียนเสวียน มันสุดยอดมากจริงๆ อาจารย์ทั้งสามท่านปรากฏตัวแล้ว ขอบคุณครับ ไม่ได้เจอกันนานนะพวกเจ้า เทียนสูจือ ถ้าเจ้าไม่รีบโผล่หัวมา เหล่าศิษย์ของยอดเขาเทียนสูคงไม่มีโอกาสได้กลับไปแน่ นั่นคือผู้นำ ผู้นำแห่งยอดเขาเทียนสูงมาถึงแล้ว
พวกเรารอดแล้ว ดาบคลั่งและอัคคี พวกเจ้าเงียบหายไปนานหลายปี แต่ดูเหมือนว่านิสัยวู่วามหนังไฟของพวกเจ้าจะยังไม่เปลี่ยนไปเลยนะ เทียนสูจือ ท่านไม่คิดจะอธิบายเรื่องนี้ให้พวกเราฟังหน่อยหรอ น้องหัว ผ่านไปกี่ปี เจ้าก็ยังเป็นคนใจร้อนไม่เปลี่ยนเลยนะ ถึงแม้ยอดเขาเทียนสูของข้าจะทำผิดไปบ้าง แต่นั่นก็ทำเพื่อจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ทั้งนั้น พวกเราไม่เคยมีความตั้งใจอื่นแอบแฝงเลย จะโกรธเคืองกันไปทำไม มันมีแต่จะทำลายความสามัคคีของพวกเราเปล่าๆ เพื่อจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์งั้นเหรอ นั่นคือเหตุผลที่พวกเจ้าส่งศิษย์ยอดเขาเทียนสูมาปิดล้อมโถงหลักของยอดเขาเทียนเสวียนของข้าอย่างนั้นเหรอ เพื่อจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ การกักตัวหลินเฟิง ศิษย์เอกของยอดเขาเทียนเสวียน แล้วเชิญไปที่เขาเทียนสูของพวกเจ้าเนี่ยนะ คือสิ่งที่เจ้าเรียกว่าทำเพื่อผลประโยชน์ของจักรวรรดิ ข้าเชื่อว่านี่คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อย เมื่ออธิบายทุกอย่างชัดเจนแล้ว ปัญหาก็คงจะหมดไป
เขาเทียนสูและเขาเทียนเสวียน ต่างก็เป็นสาขาของสายเลือดทะเลสาบสวรรค์เหมือนกัน พวกเราควรจะร่วมมือกัน ส่วนศิษย์ของยอดเขาเทียนสูของข้า ท่านก็ได้ลงโทษพวกเขาไปแล้วนี่ แต่ข้ายังไม่ได้ลงโทษหลินเฟิงเลย ข้าควรพาเขาไปที่เขาเทียนสู หากท่านไม่สบายใจเรื่องนี้ ท่านจะตามพวกเราไปที่นั่นด้วยก็ได้ เราขอให้เจ้าอธิบาย แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะเห็นคำพูดของพวกเราเป็นแค่ลมตด ถ้าเจ้าต้องการจะพาใครไปจากยอดเขาเทียนเสวียนของข้า ก็ลองดูว่าเจ้าจะมีความสามารถพอหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังหรอก ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างความบาดหมางระหว่างยอดเขาเทียนเสวียนและยอดเขาเทียนสู และข้าก็ไม่ได้มาเพื่อท้าตีท้าต่อย อย่างที่ข้าบอกไป ทุกอย่างที่ข้าทำก็เพื่อความแข็งแกร่งของอาณาจักรทะเลสาบสวรรค์ ครั้งนี้ข้าจึงตั้งใจไปที่ยอดเขาเทียนจีเพื่อเชิญศิษย์พี่ใหญ่มา เจ้าเทียนสูจื่อคนนี้วางแผนอะไรอยู่กันแน่ ถึงกับต้อง เขาเชิญผู้นำแห่งยอดเขาเทียนจีมาจริงๆด้วย ในฐานะสายเลือดหลักของเจ็ดยอดเขาอันยิ่งใหญ่ ยอดเขาเทียนจีถึงเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในอาณาจักรทะเลสาบสวรรค์และเป็นผู้นำของที่นี่ นั่นมัน การส่งจิต นี่ไม่ใช่ร่างจริงของเขา เป็นเพียงการส่งจิตเท่านั้น ตัวจริงของเขาอาจจะอยู่ห่างไกลออกไปนับหมื่นลี้ในดินแดนอันห่างไกล
คารวะศิษย์พี่ใหญ่ ข้าพอจะเข้าใจสถานการณ์คร่าวๆแล้ว เทียนสูจือ บอกจุดประสงค์ของเจ้ามา
ศิษย์พี่ ในเมื่อทุกคนที่นี่มาจากอาณาจักรทะเลสาบสวรรค์ ข้าจะขอพูดตรงๆ ในระหว่างการเดินทางเข้าสู่แดนลับเมื่อเร็วๆนี้ พระราชวังของจักรวรรดิได้ปรากฏขึ้น ว่ากันว่าก่อนที่ฝูงชนกลุ่มสุดท้ายจะออกจากวัง หลินเฟิงศิษย์แห่งยอดเขาเทียนเสวียนได้หลอมรวมหัวใจจักรพรรดิหยกไปแล้ว หลังจากนั้น เมื่อขุมกำลังหลักต่างๆปิดล้อมอาณาจักรทะเลสาบสวรรค์ หลินเฟิงบอกให้ทุกคนออกไปในขณะที่เขาอยู่เพียงลำพัง เขาเผชิญหน้ากับยอดฝีมือจำนวนนับไม่ถ้วนแต่กลับออกมาได้อย่างไร้รอยขีดข่วน ในขณะที่ยอดฝีมือจากขุมกำลังหลักเหล่านั้นกลับหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ข้อสันนิษฐานของข้าคือ หลินเฟิงต้องได้รับสมบัติของจักรพรรดิมาแน่ๆ ในที่สุดเทียนสูจือก็เผยจุดประสงค์ที่แท้จริงออกมาเสียที ศิษย์พี่ ในเมื่อข้าสามารถคาดการณ์ได้ถึงขนาดนี้ ขุมกำลังอื่นๆก็คงได้ข้อสรุปที่คล้ายกัน สิ่งเดียวที่พวกเขาไม่รู้คือธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งที่หลินเฟิงได้รับ นอกจากนี้ ยังมีข่าวลือว่าหลินเฟิงยังไล่ตามต้นบูหยาไปจนถึงส่วนลึกของวังมังกรทะเลตะวันออกอีกด้วย เรื่องนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกันด้วยสำหรับมดปลวกในขอบเขตลมปราณยุทธที่ถือครองสมบัติล้ำค่าไร้เทียมทานเช่นนี้โดยที่มีคนอื่นล่วงรู้นั้น มันเป็นเรื่องที่อันตรายถึงชีวิตอย่างยิ่ง เขาพยายามจะบังคับให้หลินเฟิงส่งมอบสมบัติ แต่กลับพูดจาให้ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องที่มีคุณธรรมและสมเหตุสมผล หลินเฟิงไม่สามารถปกป้องสมบัติของจักรพรรดิได้หรอก การถือครองมันไว้มีแต่จะทำให้เขาต้องเสียชีวิต ดังนั้น ทางเลือกเดียวของเขาคือต้องส่งมอบสมบัติให้กับอาณาจักรทะเลสาบสวรรค์ นี่ไม่ใช่แนวทางที่อาณาจักรทะเลสาบสวรรค์เคยปฏิบัติมาตลอด นี่ไม่ใช่แนวทางปฏิบัติปกติของจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ก็จริง แต่มันขึ้นอยู่กับความสำคัญของเรื่องนี้ด้วย เพราะสมบัติของจักรพรรดินั้นจะดึงดูดสายตาของผู้ที่ละโมบนับไม่ถ้วนอย่างไม่ต้องสงสัย ในไม่ช้า หลินเฟิงจะต้องเผชิญกับการจู่โจมจากยอดฝีมือจำนวนมหาศาล หากจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ของเราต้องปกป้องเขา เราจะต้องใช้กำลังพลมหาศาล และหลายคนอาจจะต้องสังเวยชีวิตเพราะเรื่องนี้ ยิ่งไปกว่านั้น หลินเฟิงเป็นเพียงผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตลมปราณยุทธ ต่อให้มีสมบัติของจักรพรรดิ เขาก็ไม่สามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของมันออกมาได้ มันรังแต่จะเป็นการเสียของเปล่าๆ แต่หากสมบัตินี้ตกอยู่ในมือของยอดฝีมือในจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ของเรา มันจะช่วยยกระดับความแข็งแกร่งของเราไปสู่อีกขั้น และสถาปนาให้เราเป็นขุมกำลังใหญ่ในอาณาจักรเฉียน ดังนั้น ไม่ว่าจะมองในมุมเพื่อตัวของหลินเฟิงเอง หรือเพื่อประโยชน์ของจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ เขาจะต้องยอมประนีประนอม ซึ่งทางจักรวรรดิของเรารับรองว่าเขาจะได้รับค่าตอบแทนอย่างเหมาะสม อีกอย่าง หลินเฟิงเป็นเพียงผู้เยี่ยมยุทธขอบเขตลมปราณยุทธ และไม่ใช่คนจากสายเลือดหลักของเราด้วยซ้ำ การที่เขามอบสมบัติออกมานั้นย่อมเป็นประโยชน์ต่อจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์มากกว่า ที่ท่านพูดมาก็มีเหตุผล ถ้าอย่างนั้น เจ้าจะอธิบายเรื่องที่ส่งคนไปยังยอดเขาเทียนเสวียนของข้าเพื่อชิงตัวหลินเฟิงว่ายังไง ไม่ว่าข้าจะทำอะไรลงไป เจตนาของข้าก็เพื่อประโยชน์ของจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์เสมอ การที่ข้าเชิญศิษย์พี่ใหญ่มาในวันนี้ ก็หวังว่าจะยอมให้ยอดเขาทั้งเจ็ดเป็นผู้ตัดสินใจเลือกแนวทางปฏิบัติด้วยตัวเอง หากยอดเขาสี่ในเจ็ดแห่งไม่เห็นด้วยกับข้า ก็ให้ถือว่าคำพูดของข้าเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ แต่หากมีสี่แห่งเห็นพ้องด้วย สิ่งนี้จะถือเป็นเจตจำนงของจักรวรรดิทะเลสาบสวรรค์ทั้งหมด ข้าเชื่อว่าน้องชายทั้งสามแห่งยอดเขาเทียนเสวียนคงจะไม่ฝ่าฝืนเจตจำนงของจักรวรรดิหรอกนะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก
หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ